สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ภาคต่อ แฟนเสือเคลื่อนไหวแล้วหลังโดนกานต์ด่าไซด์ไลน์ เสือประกาศยืนเคียงข้างดรีมแฟนเสือ เสฏกานต์ได้โพสต์เตรียมรวบรวมหลักฐาน หลังถูกเสก โลโซและกานต์ วิภากร กล่าวหาว่าขโมยเงิน 20 ล้าน ล่อลวงลูกไปจากบ้าน ด้านเสือประกาศยืนเคียงข้างแฟนสาว ทำเอาหลายคนถึงกับงงกันเลยทีเดียว เมื่อจู่ๆไอจีของเสก โลโซก็ได้มีการโพสต์ฉะแฟนสาวของลูกชาย เสือ เสฏกานต์ โดยบอกว่าได้ขโมยเงิน 20 ล้านบาท ล่อลวงลูกชายและลูกสาวหายออกไปจากบ้าน 2 อาทิตย์ ด่าแรงว่าอีนรกส่งมาเกิด พยายามจับผู้ชายรวย ขณะที่ไอจีของกานต์ วิภากรก็ได้โพสต์ด่าว่าเป็นไซด์ไลน์อีกด้วยต่อมาน้องเสือก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในใต้โพสต์ดังกล่าว ว่าไม่ใช่เลย ทำแบบนี้ได้ไง ขณะที่แฟนของเสือก็ได้ลง IG Story ฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน และหลังเห็นประเด็นดังกล่าวก็ลงว่าสิ่งที่บุคคลที่ 3 ได้กล่าวหานั้นไม่เป็นความจริง และล่าสุดค่ะ วันที่ 27 ธันวาคม 2564 ในอินสตาแกรมของดรีมแฟนของน้องเสือพบว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมาย โดยส่วนใหญ่เชื่อว่าสิ่งที่ถูกกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริง พร้อมกับแนะนำให้ฟ้องกานต์ วิภากร เพราะทำให้เสียหายเป็นอย่างมาก ควรออกมาปกป้องตัวเองด้วย โดยดรีมแฟนของเสือก็ได้มีการตอบกลับคอมเมนต์แนะนำว่า ขอบคุณค่ะ ขอรวบรวมหลักฐานก่อนนะคะ ออกมาพูดแน่ค่ะ เสียหายขนาดนี้ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขณะที่น้องเสือก็ได้อัปเดต IG Story ที่มีข้อความประกาศยืนเคียงข้างแฟนสาวว่า ฉันจะไม่ยอมถอยกลับ เพราะฉันยังมีคุณ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนหรือพูดคุยหรือทักทายกันได้นะคะสำหรับข่าวนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ